สวัสดีครับ ผมช่างใหม่โมบายไลฟ์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งโทนย่อยนะครับของ HIMAX เอช เอ็ม สองสี่ห้า ดี นะครับ ตัวนี้กันนะครับผม เรามาเริ่มวิธีการตั้งโทนย่อยกันเลยนะครับอ่าฮะ ก่อนอื่นเราเลือกช่องที่เราจะตั้งก่อนนะครับ ผมเอาเป็น แปดสิบ นะครับ อ่าเลือกช่องได้แล้วนะครับ เราจะตั้งโทนก็คือกด พี ห้า ครับผม อ่าตัว T ก็คือโทนภาคส่งนะครับ เราเลือกได้เลย อ่า ผมเอาเป็น สองห้าศูนย์จุดสาม นะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งครับ อ่า โทนภาครับนะครับ เอส คิว เราก็เลือกให้ตรงกัน สองห้าศูนย์จุดสาม เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดตัว พี สาม ครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะออกมานะครับ เสร็จแล้วเราก็บันทึก ทับอีกครั้งหนึ่งโดยกด F นะครับ แล้วก็ พี สาม นะครับผม อ่า เราบันทึกเพื่อไม่ให้โทนมันหายไปนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ผมบันทึกนะครับ เห็นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการตั้งโทนของ HIMAX เอช เอ็ม สองสี่ห้า ดี นะครับ อ่า กดติดตามช่อง กด Subscribe แล้วก็ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม อ่า ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ